และตรงนี้อย่างชาวสวนอาจจะหลงหลงลืมลืมมองไม่ถึงคาดไม่ถึง พอเรียกเพี้ยสายไหมใครเรียกอะไรไม่รู้นะ ตระกูลเพี้ยแป้งแต่เป็นเพี้ยสายไหมที่มันเป็นปุยปุยฝ้ายเพี้ยปุยฝ้ายเขาก็เรียกเพี้ยสายไหมเขาก็เรียกมีตุ่มตาเล็กๆน้อยๆปั๊บเขาเกิดทันทีเขาเกิดทันที
ตุ่มนะพ่อเนาะ
เพราะจุดเจริญน่ะ มันมีสารอาหารเนาะอาจารย์
ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเพราะนั้นเขาจะเกิดทันทีเนี่ยไอตัวร้ายร้ายเงียบๆร้ายแบบไฟไหม้แกบไม่มีเปลวไฟแต่อย่าเอามือไปแย่นะ ไฟไหม้แกบอย่าเอามือไปแย่นะร้อนนะเนี่ยไอตัวเนี้ยร้าย ถ้าก่อนหน้านั้นใครล้างท้องกิ่งไม่ดีก็ไม่ออกนะ
อ๋อมันมันดูดกินไอ้จุดเจริญมัน
ใช่ตาฟอร์มมาก็แฟบนะไปดูให้ดี
แล้วคำว่าล้างท้องกิ่งพอใช่ไรล่างไง
หลังจากที่คอไพรีฟอร์ดมันไม่มีแล้วพ่อก็ใช้พิริมิฟอร์ดเมทิลบวกกับไบโอน้ำมันจากพืชอ่ะจังหวะนี้ไม่เล่น white oil นะ
ครับ
ไม่เอาปิโตรเลียมไม่เอา white oil นะเอาเป็นไบโอนะที่มันสกัดจากพืชเอามาบวกไทมิท็อกแซมก็ได้แต่ต้องบวกกับพวก oil
ผลท้องกิ่งเลย
พ่นท้องกิ่งเลยล้างเลย
อืม
แล้ววิธีพิสูจน์ว่าไอ้พวกนี้มันมันไม่ชักดิ้นชักงอยเราเห็นหรอก
ครับ
ถ้ามันไม่ตายไปจับภายในสองวันไปเช็คผลไปจับดูนะถ้ามันไม่ตายมันจะเหนียวแต่ถ้ามันตายมันจะเป็นแป้งฝุ่นมันจะไม่เหนียวมันจะไม่ดิ้นชักเงาชักงอเหมือนหนอนหรอก
ครับ เราต้องสำรวจกันไหมว่ามันมีไม่มีถึงก่อยถึงค่อยถึงค่อยไปผลมันพอ
สำรวจที่ ย้อนหลังกลับไปช่วงที่ชาวสวนตัดแขนงอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละจังหวะตัดแขนงเสร็จเนี่ยล้างเลยท้องกิ่งเลยพ่นท้องกิ่งเลยจะเอาให้ดีแล้วเว้นห้าวันซ้ำอีกครั้งหนึ่งสองครั้งเลยอยู่ พีริมิฟอร์เมทิลเนี่ยใช้ในอัตราสูงหน่อยใช้ดาวใช้สี่ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยอ่ะลิตรก็เกือบเจ็ดร้อยบาทไอ้ตัวเนี้ยที่หลายคนอาจจะมองข้ามมัน
นี่พอเนาะ
ใช่ครับใช่เออใช่เนี่ยตัวเนี้ย
หนูเห็นเลยต้นที่สวนน่ะที่มันไม่ออกอ่ะ
มีทุกสวนแล้วต้นที่ไม่ออกไปดูเต็มเลยนะ
ใช่มีอันนี้เต็มเลย
เออ
ครับ
เป็นเป็นจุ่มๆเลยโอ้โหอยู่ยิ่งอยู่ข้างบนนี่
คนที่ยังไม่ได้ดอกอะกลับไปดูเหอะหลังจากถ้าใครดูคลิปนี้แล้วกลับไปสำรวจดูไปสุ่มดูไปสำรวจดูว่าในแปลงเราในต้นเราเนี่ย
น้ำเลี้ยง ค่ะ
มันมีเพี้ยพวกนี้ไหม ถ้ามีให้รีบล้างเลย